สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพิจิกเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกท่าน คลิปนี้เราจะดูกันเป็นช่วง ครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าครึ่งเดือนแรกหรือว่าสองอาทิตย์แรกนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวพิจิกบ้าง แล้วก็ไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพิจิกสิบใบค่ะ โอ้โห พิจิก ดวงปังมาก พิจิกไพ่สวย ไพ่สวยมาก พิจิกสองอาทิตย์นี้นะคะ ไม่ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลยเนาะ มันเหมือน เอ่อสิ่งที่คุณ วางไว้ทุกอย่างมันค่อนข้างประสบความสำเร็จนะ เอ่อการเงินค่อนข้างดีนะคะ การเอาเอาการเงินดีงั้นพูดการเงินก่อนเลยดีกว่าเนาะ การเงินดีมากนะคะ ในช่วงสองอาทิตย์นี้ของคุณนะ มันเหมือนคุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เงินค่อนข้างสะพัดนะ มีเงินใช้แบบ อุดมสมบูรณ์นะคะ เงินมาจากการทำงานของคุณนะ มาจากการเอ่อฝ่าฟันทำงานชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆนะคะ คุณก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำนะ คุณดูสิเงินคุณเยอะมากเลยนะ ทั้ง King ทั้ง Queen of Pentacles ขึ้นทั้งคู่นะคะ สองใบนี้คือ King กับ Queen เนาะ คือขึ้นทั้งสองใบเลยแล้ว อยู่ในตำแหน่งที่ เอ่อเขาเรียกอะไร related กันอะคือ ตำแหน่งที่ประสานกันนะคะ สัมพันธ์กันนะ มันก็เลยยิ่งทำให้เงินคุณค่อนข้างดีนะ คุณลองสังเกตดูนะคะว่าเงินคุณดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เงินคุณอาจจะมาจาก การลงทุนที่คุณรอคอยก็ได้นะในบางคนนะคะ ใครที่ไปลงทุนเอาไว้ในเรื่องของพันธบัตรหุ้นกู้ เอ่อ สลากออมสินนะคะ หรือว่า ลงทุนในเรื่องของเทรดทองคำหรือเทรดหุ้นอะไรพวกนี้เนาะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับจากทางนั้นด้วยนะคะ มันเหมือนสิ่งที่คุณ เอ่อ บางคนแบบไปติดดอยอยู่เงี้ยซื้อหุ้นไว้แล้วติดดอยมีมีโอกาสที่มันจะ เปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นเป็นกำไรขึ้นมาได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยลองดูลองตามดูดีๆนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนเล่นหุ้นคุณก็อาจจะลองเสี่ยงโชคดูได้นะคะช่วงสองอาทิตย์นี้ถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะคะ ต่อมาในเรื่องงานเนาะเรื่องงานเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะอยู่ในโหมดที่เรียกว่า ทุกคนมีความยินดีกับคุณนะทุกคนแฮปปี้นะคะทุกคนชื่นชมผลงานคุณนะคะถึงแม้ว่าหัวหน้าเขาจะมองว่าคุณทำงานเหมือนเด็กทำงานแบบ เอ่อยังไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่นะคะไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่มักจะใช้อารมณ์แล้วก็ทำงานเร็วคือคิดไวทำไวไม่ค่อยรอบคอบนักแต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะแล้วก็บริวารเนี่ยดีนะบริวารหรือที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยดีมากนะคะอยู่กันเหมือนครอบเหมือนครัวนะคะเอ่อเข้าอกเข้าใจกันโดยเฉพาะในสองอาทิตย์นี้ถือว่าค่อนข้าง ห่วงใยรักใคร่กันดีนะก็ช่วยเหลืองานกันได้เป็นอย่างดีนะคะส่วนลูกค้าเขาก็มองเหมือนกับหัวหน้านะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานไวทำงานเร็วแล้วแต่ว่าทำงานเหมือนเด็กๆอะค่ะคือไม่ค่อยใช้เหตุผลเท่าไหร่นะใช้อารมณ์แล้วก็ใช้ ความคิดตัวเองเป็นเป็นเอ่อ เป็นหลักเลยนะคะก่อนที่จะทำอะไรเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะแก้ตรงนี้ก็ลองใจเย็นลงนิดนึงลองใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะพูดจาอะไรก็ดูกาลเทศะหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะมองคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะใจเย็นมากขึ้นเนี่ยคุณก็จะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ คือการทำงานเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้ชูที่ว่าอายุหรือหน้าตานะบางคนเนี่ยอายุแค่ยี่สิบกว่าๆแต่ด้วยความที่เขามี เอ่อมีภาวะผู้นำสูงเนี่ยเขาก็จะรู้จักกาลเทศะรู้จัก จังหวะการพูดรู้จักการให้เกียรติคนนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยเขาจะให้เกียรติเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้วุฒิภาวะของการทำงานของเขาว่าดูเป็นผู้ใหญ่นะคะเพราะนั้นถ้าเกิดคุณ เอ่อมีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงมันจะช่วยให้คุณไปต่อได้ดีมากๆนะคะเพราะตอนนี้หัวหน้าเขามองเหมือนคุณทำงานเหมือนเด็กอ่ะเอ่อใช้อารมณ์เป็นหลัก ทำอะไรไม่ได้ไม่ดีก็งอน ไม่พอใจก็โมโหอะไรเงี้ยนะคะคือมันยังมีความขึ้นขึ้นลงลงสูงนะคะเพราะว่าถ้าผู้วุฒิภาวะของคนที่เป็นผู้นำแล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างนิ่งเขาจะค่อนข้าง เอ่ออยู่เป็นแล้วก็ แก้ไขแก้ไขสถานการณ์ได้ค่อนข้างเก่งนะคะแล้วก็จะไม่ไม่ ไม่ขี้โมโหไม่ขี้ใจร้อนไม่ขี้หงุดหงิด ไม่เหวี่ยงไม่วีนอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือวุฒิภาวะของคนที่เป็นผู้นำสูงนะ ก็ลองดูนะคะลองปรับดูนะ ส่วน เรื่องของความรักนะคะ ความรักในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ ความรักของคุณคนที่มีคู่นะคะ ถือว่ามีความสุขดีนะ ค่อนข้างโรแมนติกนะคะ คู่ของคุณค่อนข้างเอาใจใส่ แล้วก็พูดจาเพราะนะคะ พูดจาหวานหูนะ มีความ เอ่อ ละมุนละม่อมนะคะ ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันค่อนข้างดีนะ ส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ย มีโอกาสได้เจอ คน คนที่ เอ่อ จะเรียกว่าเนื้อคู่ก็ได้นะ หรือจะเป็น เอ่อ คนที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณได้เลยนะ สองอาทิตย์นี้ถ้าคุณเจอคนที่เป็นลักษณะ เอ่อ สูงอายุนิดนึงนะคะ เป็นวัยกลางคนละนะ อาจจะอายุมากกว่าคุณนะคะ หรือถ้าคุณอายุน้อย สมมติคุณอายุแค่ยี่สิบกว่าๆนะคะ คุณก็จะเจอคนที่อายุ สี่สิบ บวกเนี้ยเนาะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ จะมีความ เอ่อ โรแมนติก รักครอบครัวนะคะ มีความ เอ่อ รู้สึกคือแคร์ความรู้สึกคนอื่นน่ะ เป็นคนที่ใส่ใจคนนะคะ ใส่ใจความรู้สึกคนอื่น ดูแลคนเป็นอย่างเงี้ย เป็นคนธาตุน้ำได้นะคะ แล้วก็ เป็นชาวพิจิกได้ เป็นกรกฎได้ เป็นมีนได้นะคะ ค่อนข้างผอมนะ รูปร่างค่อนข้างผอมนะคะ แล้วก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับศิลปะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ได้ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อย ไม่ค่อย คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะนะคะ ไม่ได้เห็นเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกนะคะ เป็นคนที่ ลงทุนได้แต่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะคะ คืออาจจะทำงานแบบ คือรักธรรมชาติอะ เออ ลักษณะนั้นนะนะคะ เป็นคนที่ชอบ ชอบชีวิตแบบสมถะชีวิตง่ายๆนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรเยอะอย่างเงี้ยนะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนจิตใจดี ถ้าคุณเธอจะเจอคนลักษณะนี้นะคะ ถ้าเจอนะ ก็มีโอกาสที่จะ ได้สานต่อจนถึงขั้นเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ ส่วน เอ่อ เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพนะช่วงสองอาทิตย์นี้ ให้ ระวังเรื่องของ ปวดหลังนะ ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้นั่งนานๆนะ ถ้าใครเป็น เอ่อ คนที่ต้องนั่งออฟฟิศนานๆนะคะ ให้พยายามขยับเนื้อตัวหน่อยเนาะ อย่าอยู่กับที่นิ่งๆนานๆนะคะ มันจะทำให้คุณมีอาการปวดหลัง ปวดกล้ามเนื้อ หรือบางคนนอนผิดท่าเนี่ยแล้วตื่นมาก็รู้สึกปวดหลังอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการนอนไม่หลับ ผวาตื่นตอนกลางคืนนะคะ ตกใจอาจจะ หลายๆคนอาจจะมีความเครียดลึกๆอยู่ในใจ แล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ออกเนี่ยนะคะ ก็อาจจะตกใจผวาตื่นขึ้นมาได้ตอนกลางคืน แล้วพอตื่นขึ้นมาเสร็จก็อาจจะนอนไม่หลับ นอนต่อไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ ลองดูนะว่า จะแก้ยังไงก็พูดยากนะพูดถึงการนอนเนี่ยแล้วนอนไม่หลับเนี่ยมันทรมานนะคะก็ ถ้าเกิดว่ามียาก็จะพึ่งยาก็ดูนิดนึงว่ายาตัวนั้นมันทานติดต่อกันแล้วมันจะทำให้มีผลเสียกับสุขภาพหรือเปล่านะคะหรืออาจจะลองทานน้ำอุ่นหรือนมอุ่นๆสักแก้วนึงแล้วก็ปิดไฟให้มืดสนิทเลยอะไรเงี้ยนะคะหรืออาจบางคนก็อาจจะ เอ่อนอนไม่หลับก็นั่งทำสมาธิเลยนะคะคุณนอนนับลมหายใจเป็นเนี่ยเข้าพุทออกโทเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันก็หลับ แล้วผู้อ่านทำแบบนี้บ่อยมากนะเวลาตื่นขึ้นมาแล้วบางที มันผวาขึ้นมาตีสองตีสามเงี้ยแล้วเราก็นอนไม่หลับใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ทำไงก็ผู้อ่านก็ใช้วิธีเงี้ยค่ะนอนพุทโธไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วพอจิตมันนิ่งมันสงบมันลงภวังค์มันก็หลับไปเองนะคะก็ใช้วิธีนี้นะสบายดีนะคะลองดูก็ได้เนาะ นอกนั้น เอ่อ จะมีเรื่องอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคะดีมากสำหรับสองอาทิตย์นี้นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะชีวิตมีความสุขดีนะคะสำหรับชาวพิจิกสองอาทิตย์นี้ถือว่าคุณแฮปปี้นะเงินสะพัดน่ะมีเงินก็ไม่ต้องเครียดอะไรแล้วเนาะเงินค่อนข้างดีนะคะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายสบายมือเลยนะคะถือว่าดีแฮปปี้นะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะมีการเซ็นเอกสารสัญญาในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเซ็นได้นะถือว่าดีนะคะถ้าเป็นการเซ็นซื้อขายหรือว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถือว่าดีนะคะจะได้เงินได้ทองด้วยนะถือว่า น่าลงทุนนะคะเป็นเป็นโอกาสเป็นจังหวะดีที่น่าจะทำนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะผู้อ่านจะทำคลิปมาให้ทุกๆสองอาทิตย์เนาะ ก็เป็นคลิปสำหรับทุกๆครึ่งเดือนละกันนะคะเป็นแผนที่เนาะแผนที่เล็กๆที่จะไว้ให้กับทุกๆคนนะคะได้ฟังเป็นคลิปสั้นๆนะคะแล้วก็ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะพบความสุขพบความโชคดีมีลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะขอให้คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ